เฮ้ยมันเนียนขนาดนี้เลยเหรอ เจ๋งอ่ะ สวัสดีค่ะแป้ง Kirari TV ค่ะ ใครที่ยังหาแป้งผสมรองพื้นถูกใจไม่ได้นะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นแป้งรุ่นท็อปจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นขวัญใจของคนไทยด้วยนะคะ เรียกว่าปากต่อปากกันเยอะมากๆนะคะ ถึงความเนียนแล้วก็ความเลิศของชิ้นนี้นะคะ จาก COVERMARK Silky Fit แป้งรุ่นนี้ใครได้ลองนะคะ ก็ต้องตกใจค่ะทุกคน เพราะมันฟิตไปกับผิวมันเนียนแนบไปกับผิวปกปิดรูขุมขนได้ดีมาก ไม่ทำให้ผิวของเราอุดตันหรือว่าเกิดสิวด้วยนะคะ แล้วก็ยังคุมมันได้ดีด้วยนะคะ โดยที่ผิวของเราไม่ได้รู้สึกว่า matte หรือว่าแห้งด้านจนเกินไป อย่างส่วนตัวป้างเองเนี่ยเป็นคนผิวธรรมดาค่อนข้างไปทางแห้งนะคะ สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่า matte แบบญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาจะไม่ได้ทำให้ผิวของเราแห้งจนเกินไป ทุกคนมันยังคงความชุ่มชื้นของผิวอยู่ค่ะแต่มันมีวิธีการใช้ค่ะทุกคนไม่ใช่แค่ tap อะไรปกติแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้ด้วยนะคะ ว่าใช้อย่างไรผิวของเรานะคะ ถึงจะเนียนกริบที่สุดค่ะก่อนที่เราจะลงแป้งผสมรองพื้นแนะนำให้ลงสกินแคร์ให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นก่อนค่ะ หลายคนอาจจะแบบเอ้ยเดี๋ยวลงสกินแคร์เยอะไปผิวจะมันอันนี้ไม่จริงนะคะ คือถ้าสมมติเราลงสกินแคร์น้อย คือแบบไม่กล้าลงอะไรเงี้ย เมื่อผิวของเราแห้งกลายเป็นว่าแป้งผสมรองพื้นมันจะไม่ค่อยเกาะผิวของเราค่ะ แล้วทำให้ผิวของเรามาดูแห้งๆด้านๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ลงสกินแคร์ให้เรียบร้อย แล้วก็รอให้สกินแคร์เนี่ยซึมลงผิวให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หรือใครที่อยากได้ผิวที่แบบเป๊ะเนียนสุดๆนะคะ แนะนำให้ลงเพิ่มอีก1ชิ้นนะคะ จะเป็น CC ครีมรุ่นนี้เลยค่ะ ปริมาณที่ใช้นะคะคือแค่ 1 เม็ดไข่มุกค่ะ แล้วก็เกลี่ยด้วยนิ้วของเราเนี่ยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ซึ่งลุควันนี้นะคะต้องใช้แค่ CC กับแป้งผสมรองพื้นแค่นี้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นใดๆเลย มาพูดถึง CC ครีมกันบ้างนะคะ รุ่นนี้สามารถใช้เป็น Makeup Base ได้เลยค่ะ เขาจะมีทั้งหมด 2 สีนะคะ ส่วนตัวบ้างเองเนี่ยใช้เป็นเบอร์ 1 ค่ะสำหรับผิวขาว เมื่อทาไปแล้วนะคะ ผิวของเราจะดูสว่างขึ้นค่ะ แล้วก็ไปช่วยเบลอพวกรูขุมขน รอยแดงรอยดำอะไรต่างๆ ก็จะดูแบบจางลงค่ะและที่บางชอบมากๆคือเขาผสมสารกันแดดนะคะ SPF 50+ PA 4+ เรียกว่าใช้ใน Daily Life ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ลงต่อกันด้วยแป้งรุ่นนี้ค่ะ ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นอะไรใดๆ ก็สามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนสวยได้ทั้งวัน รุ่นนี้เขาจะขายแยกตลับพร้อมพัฟแล้วก็ refill นะคะ ตลับเนี้ยออกมาให้รับแรงกระแทกค่ะ เพราะว่าแป้งเขาเนี่ยเนื้อละเอียดมากจริงๆ จะได้พกอย่างมั่นใจนะ แนะนำว่าควรต้องใช้กับพัฟรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าลองแล้วแตกต่างเลยค่ะ คือพัฟทั่วๆไปเนี่ยใช้แล้วไม่เนียนเท่าพัฟรุ่นนี้นะ คือเขาจะออกแบบให้ยึดกับอนูแป้งที่ละเอียดของรุ่นนี้ได้ค่ะ มาถึงวิธีการใช้นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ใช่การ tap แบบปกตินะคะ แต่เราจะใช้วิธีการปาดไปที่ผิวค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยคลุมผิวแล้วก็พรางรูขุมขนได้ดีที่สุด อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคเฉพาะการลงแป้งของรุ่นนี้เลยค่ะ finish หลังใช้นะคะ คือผิวเรียบเนียนแล้วก็แบบฟิตผิวมากๆทุกคน อันนี้ต้องยอมรับเลยนะว่า เนื้อแป้งของเขาอนูละเอียดมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับแป้งผสมรองพื้นทั่วๆไปนะคะ บางแบรนด์ที่เราเคยใช้เนี่ย เวลาที่ทาไปที่ผิวมันกองอยู่ข้างบนผิวใช่ไหมมันไม่ได้ปกปิดรูขุมขนของเราเพราะมันกองอยู่ข้างบน กลายเป็นว่าไปเน้นรูขุมขนให้มันดูแบบเบิกบานเข้าไปอีกนะคะ แต่แป้งรุ่นนี้ไม่มีปัญหานั้นแน่นอน อันนี้ confirm จริงๆทุกคน เพราะว่าปาดไปแล้วเนี่ยเขาเคลือบแบบเคลือบผิวของเราไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงระหว่างคิ้วหรือว่าตรงจมูกนะคะ ที่บางจะมีรูขุมขนที่ค่อนข้างกว้างนะคะ พอปาดไปแล้วเนี่ยโอ้โห เรียบเนียนขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะเรียกว่าพรางรูขุมขนของเราได้ดีจริงๆค่ะ และหนึ่งจุดที่เป็นเทคโนโลยีของแป้งรุ่นนี้นะคะ คือเวลาที่เราผิวมันขึ้น หน้าของเราผลิตน้ำมันออกมาใช่ไหมคะ ปกติแป้งทั่วๆไปเนี่ยบางรุ่นเนี่ยเวลาใช้ไปแล้วหน้ามันจะเป็นคราบ มันจะแบบเยิ้มๆติดหน้ากาก แต่สำหรับแป้งรุ่นนี้ทุกคนอยากให้ไปลองจริง เพราะว่าตัวน้ำมันจากผิวของเรานะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นชั้นฟิล์มค่ะ ตัวแป้งเนี่ยจะไปแบบละลายนะคะ กลายเป็นชั้นฟิล์ม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยังฟิตกับผิวอยู่นะคะ มันไม่ทำให้เมคอัพของเราเนี่ยไหลเยิ้มเป็นคราบหรือว่าไปกองติดกับหน้ากากค่ะ ใครที่สนใจนะคะ แนะนำให้ไปลองเฉดสีกันก่อนค่ะ ในไทยเนี่ยนำเข้ามาทั้งหมด 7 เฉดสีนะคะ ซึ่งส่วนตัวบังเองเนี่ยปกติจะใช้เป็นเบอร์ SN00 นะคะ คือเป็นเบอร์ค่อนข้างสว่างนะคะ แต่ว่าในไทยเนี่ยไม่มี ก็ล่าสุดนะคะเขานำเข้าเป็นเบอร์ SN10 เข้ามานะคะ ก็จะสำหรับผิวขาวโทน warm ค่ะ ซึ่งวันนี้ที่ใช้นะคะก็เป็น SN10 ซึ่งสามารถใช้ได้นะคะ งานผิววันนี้นะคะเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็เร็วมากๆ ใช้แค่ CC กับแป้งผสมรองพื้นเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ ครบถ้วนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ